สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุนะ มื้อนี้แม่กุ้งพามาอัปเดตลูกหมูของคุณแอ๋วเนาะ คุณแอ๋วคุณสอน ที่เพิ่นเอาแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ตัวนี้ก็คือ แม่พันธุ์จากฟาร์มแม่กุ้งเนาะ เพิ่นเอามาแต่น้อยๆ แม่กุ้งก็เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพิ่นเอามาตั้งแต่น้ำหนัก 15 กิโล แล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงจนผสมได้เป็นแม่พันธุ์เนาะ ท้องนี่ก็คือท้องที่สอง ท้องที่สองก็ได้หลายอยู่เนาะ ได้ 10 เท่าไหร่ก็เพิ่นว่า เสียไปสี่ห้าตัว แต่ว่าคงเหลือ คงเหลือ เอายอดคงเหลือเนาะ คงเหลือ 11 ตัว ตัวผู้ห้า ตัวเมียหก โดยประมาณ เพิ่นผสมตัวเนาะ ทับเป็นตัวผู้ ตัวผู้เลย บ่แม่นตัวผู้ <laughs> ทับตัวผู้เลยเนาะ บ่ได้ผสมเทียม ลูกหมูจะแข็งแรงเนาะ แข็งแรงกว่าน้ำเชื้อเทียม นี่ จะเป็นด่างน้ำตาล อันนี้ก็คืออัปเดตให้กับลูกค้าเนาะ ก็คือคุณจิตเนาะ คุณจิตทางวาริชภูมิ เพิ่นโทรมาจองไว้เนาะ แม่กุ้งก็ติดต่อประสานงานให้คุณแอ๋วเนาะ รับช่วงต่อ เพราะว่าลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้งก็คือติดจองหมดแล้ว ก็เลยให้คุณแอ๋ว เพราะว่าก็เป็นสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์ของแม่กุ้งนี่ล่ะ ก็เลยการันตีว่าสวยเนาะ สวยเหมือนกันเนาะ สวยเหมือนกัน ไอ้ความใหญ่จั่งใดกะเอาไปเลี้ยงเบิ่งเนาะ เอาไปเลี้ยงดู เอาไปเลี้ยงดู <laughs> เดี๋ยวสิว่าย่องเจ้าของ เอาไปเลี้ยงเบิ่งซะก่อน ถ้าเกิดมันงามมันใหญ่ ค่อยชุดที่สอง ค่อยติดต่อกลับขึ้นมา ต้องลองด้วยตัวเองเนาะ มื้อนี้กะนี่ล่ะ มาอัปเดตให้กับคุณจิตเนาะ ทางวาริชภูมิ เดี๋ยวจั่งใดกะให้เพิ่นประสานงานกันก็คือแอดไลน์ติดต่อ โอนมัดจำอะไรก็ติดต่อโดยตรงเนาะ เพราะว่าแม่กุ้งกะ <coughs> ให้คุณแอ๋วแล้ว ให้คุณแอ๋วเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์กันคุยกันเอาเนาะ ส่วนตัวนี้กะกำลังมีอาการ เพราะว่าเพิ่นผสมห่างกันอยู่ 1 วัน 1 วัน กำลังกัดคอก กรวดกราดกรวดกราดอยู่ น่าจะบ่เกินนี่ละ มื้อสองมื้อนี่ดอก มื้อนี้ดึกๆ หรือเปล่า จั่งค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจะได้จักตัว แม่ตัวนี้ก็เป็นแม่ของในฟาร์มแม่กุ้งคือกันเนาะ เพิ่นเอามา แต่เพิ่นนั่นจะเลี้ยงใหญ่ จะเลี้ยงใหญ่กว่าของแม่กุ้งอยู่ แม่พันธุ์ในฟาร์มแม่กุ้งน่ะใหญ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นน่ะจะเลี้ยงดีกว่าเนาะ เพราะว่าเบิ่งสัดส่วนนั่นกะใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่กว่า เห็นว่าหมูแม่กุ้งใหญ่แล้ว คุณแอ๋วนี่เลี้ยงใหญ่กว่าอีก เดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปอัปเดตของลูกค้าทางอันบ้านอิหยังก็คือ หนองลาด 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 นี่ หนองลาด ชุดนี้ก็จองเนาะ แต่ว่าสิ้นเดือน สิ้นเดือนเพิ่นถึงจะมาเบิ่งแล้วก็มัดจำเนาะ ชุดนี้ก็คงเหลือจักตัว 11 บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10บ่ 11 12 13 อ๋อ 13 เออ 13 13 13 ลูกค้าบ้านหนองลาดเพิ่นต้องการลูกหมูเข้าทีละ 20 ตัวเนาะ เพิ่นเคยเอาของแม่กุ้งไปแล้วชุดก่อน ชุดก่อนแล้ว พอเพิ่นได้ขายได้หยังมา เพิ่นก็มาต่อเนื่องเนาะ ต่อเนื่อง จองเป็นครั้งที่สอง แต่ของแม่กุ้งน่ะบ่มี แม่กุ้งมีแค่ชุดที่คงเหลือแปดตัวเนาะ สำหรับตัวผู้ สำหรับหมูสองสาย 75 แม่กุ้งก็เลยเอาตัวผู้ให้เพิ่น ตัวเมียสามตัวแม่กุ้งเก็บไว้สำหรับแม่ที่เพิ่นคงเหลือ 11 ตัวเนาะ ของแม่กุ้งก็เลยมาเอาของคุณแอ๋วเพื่อไปเพิ่มเติม ก็จะได้ 20 ตัวอยู่ ก็จะเป็น 20 ตัวเนาะ 20 กว่าตัวอยู่ดอก แต่ว่าตัวน้อยกะ เพิ่นก็จะบ่ได้ให้เนาะ เพราะว่าตัวน้อยก็จะคัดไว้เลี้ยงเอง ก็จะมีตัวน้อยอยู่ เห็นไหม นี่ตัวเล็ก ตัวหนึ่งนี่แหละเนาะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวมื้อพร้อมย้าย เฮาจั่งค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าตัวน้อยนั่นบางทีอาจจะกินอาหาร อาจจะสมบูรณ์แข็งแรงก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นเริ่มหัดให้กินเลียราง ก็อาจจะมีถ่ายเนาะ ถ่าย เห็นบ่ ถ่ายแบบนี้ก็ถือว่าปกติไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าจะถ่ายเป็นเนื้อ ถ่ายเป็นเนื้อ เห็นไหม ถ่ายเป็นเนื้อ เนื้อข้น เหมือนกับเพิ่นปรับสภาพลำไส้อยู่เนาะ อันนี้ก็คือไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บ่แม่นท้องเสีย แต่ว่าถ้าเกิดอยากสบายใจก็ฉีดยาก็ได้เนาะ ออกตาซิน 1 ถึง 2 ซีซีก็ได้เนาะ เพื่อสบายใจ แต่ว่าถามว่าเป็นหยังบ่ แม่กุ้งก็ว่าบ่ ถ่ายแบบนี้ก็คือเพิ่นปรับสภาพลำไส้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งหัดเริ่มกินเลียราง ลูกหมูตอนนี้ก็อายุเท่าใดฮึ ของแม่กุ้งนั่นเกิดวันที่ 9 ของเพิ่นก็ประมาณวันที่ 10 มื้อนี้วันที่ 20 22 ก็น่าจะ 12 วัน 11 12 มื้อ 11 12 มื้อ แต่ยังบ่ได้ตอนเนาะ ยังบ่ได้ตอน เพราะว่านี่ล่ะ ก็เนื่องด้วยนี่ เพิ่นเพิ่งหัดเลียรางแล้ว ทีนี้เพิ่นก็มีอาการถ่ายเหลว ก็เลยให้เพิ่นถ่ายปกติก่อน ถ้าเกิดเพิ่นถ่ายเหลวก็จะเป็นปัญหาตอนเฮาตอนเนาะ ตอนบางทีถ่ายเพิ่นอาจจะไปโดนแผล ทำให้ติดเชื้อก็ได้เนาะ ให้เพิ่นหายซะก่อน เฮาค่อยจั่งค่อยตอน อันนี้ก็คือของคุณแอ๋วเนาะ ของแม่กุ้งกะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยไปอัปเดตอีก <laughs> มื้อนี้ก็คือมาเยี่ยม เยี่ยมก็คือเยี่ยมเบิ่งหมูเนาะ ของคุณแอ๋ว คุณสอน แม่เพิ่น พันธุ์เพิ่น อันตัวนั้นก็ ก็คือลูกค้าทางบ้านเดื่อเนาะเอาไปแล้ว ตอนนั้นก็คือลูกค้าของแม่กุ้งนี่แหละแนะนำให้เนาะแนะนำให้เพราะว่า บางเทื่อน่ะลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้งบ่พอแม่กุ้งก็ต้องหาเนาะหาแบบ นี่แหละ ที่เอาแม่พันธุ์เนาะ ที่เป็นสายเลือดจากเข้าไป แต่ถ้าเป็นของเจ้าอื่นที่เพิ่นเอาแม่พันธุ์มาจากทางอื่น หรือจังใดกะ แม่กุ้งก็จะแนะนำให้ไปคุยกันเองเนาะให้ไปคุยกันเองให้ไปเบิ่งเองเนาะจะบ่แนะนำให้ แบบ ออนไลน์เนาะแบบออนไลน์อย่างเช่น สมมุติเนาะของคุณจิตของคุณจิตก็คือแม่กุ้งแนะนำให้ได้เลย เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็น หมู ที่เกิดจากแม่พันธุ์ที่เป็นสายเลือดของแม่กุ้งเอง แต่ถ้าเป็นของคนอื่นแม่กุ้งอาจจะ บ่กล้าเนาะบ่กล้า ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือให้มาดูด้วยตัวเองเนาะอันนี้ก็คือ สวยล่ะ <laughs> สวย ถ้าเป็นของเจ้าของใดก็งาม <laughs> วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะลูกหมูของคุณแอลคุณแอลคุณสอนเนาะ มาให้คุณจิต ลูกค้า ทางวาริชภูมิเนาะที่เพิ่น สั่งจองไว้ ตั้งแต่อยู่ในท้องอันนี้ก็ สำหรับผู้ใดก็ ยังว่างอีกหนึ่งแม่ <laughs> เก่าพวดพวดอยู่คาดการณ์ว่าไม่เกินบ่เกินคืนนี้เนาะยังว่างยังว่างสำหรับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เนาะเบอร์โทรเดี๋ยวแม่กุ้งแปะให้ สำหรับของคุณแอลเนาะหรือจะโทรมาเบอร์โทรของแม่กุ้ง เพื่อสอบถามก็ได้เนาะอันนี้จะเป็นแม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์สายพันธุ์จากฟาร์มเฮานี่แหละที่เพิ่นแบ่งมา ก็คือที่เว้าถ้าเกิดว่า ใกล้บริเวณใกล้เคียงเนาะที่เป็นลูกค้าที่เพิ่นมาถาม ที่บ่แม่นสายพันธุ์ของแม่กุ้งเนี่ยแม่กุ้งก็จะให้ไปดูเองเนาะให้ไปดูเอง ไปคุยกันเองไปเบิ่งเองเนาะการเจริญเติบโตอันนี้ก็ ตอบให้บ่ได้เพราะว่า บ่แม่นหมูเฮา <laughs> บ่แม่นหมูเฮาตอบบ่ได้เนาะไปเบิ่งกันเอาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือการันตีให้เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นสายพันธุ์มาจาก โดยตรงเนาะโดยตรงที่แม่กุ้งคัดสายพันธุ์มาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นผสมเป็นตัวผู้ เป็นพ่อพันธุ์เนาะเป็นพ่อพันธุ์โดยตรง จะแข็งแรงกว่าผสมเทียม จะแข็งแรงกว่าของแม่กุ้งอีกเนาะ เพราะว่าแม่กุ้งน่ะจะผสมเทียมน้ำเชื้อก็เป็นน้ำเชื้อเย็น อันนี้จะเป็นตัวผู้ ก็จะมีความแข็งแรงมีความแข็งแรง เยอะกว่า ดีกว่าว่าซั่นเถอะ <laughs> ดีกว่าเนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวจังใดกะผู้ใดอยากไปให้ไปอัปเดตอีหยังกะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะสำหรับ บ้านๆง่ายๆเลี้ยงแบบบ้านๆง่ายๆให้ล่ะ นิภาพรจันทเกียรติมื้อนี้กะสวัสดีจ้า